อ่ะตอนนี้ยางรถมอเตอร์ไซค์ของเราก็ลมอ่อนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ที่เติมลมอันนี้นะครับในการเติมลมนะ อันนี้เป็นแบบพกพานะครับ ก็มากดเปิดเครื่องตรงนี้ก่อนนะที่รูปตัว อาร์ นะครับ กดค้างไว้นะครับผม อ่ะไฟก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ให้กดเลื่อนไปนะครับ ไปที่ตัว พี เอส ไอ นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ตั้งค่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้อยู่ที่สักประมาณ ยี่สิบสอง แล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ แล้วก็ไปเติมได้เลยนะครับ ก็เปิดจุกยางนะครับผม แล้วก็เติมลมเข้าไป ปึ๊บ ล็อก ปึ๊บ แล้วก็กดไกตรงนี้นะครับ สีเหลืองนะ แล้วก็รอให้มันเต็มนะครับ ตอนนี้เนี่ยลมอ่อนมากเลย พอได้ระดับแรงดันแล้วนะ มันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็กดออก แล้วก็ปิดจุกนะครับผม อ่ะ แค่นี้เองนะ ส่วนล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะใช้แรงดันเท่ากันนะ ปึ๊บ โอเค อ่ะ แล้วก็กดไก โอเค เรียบร้อยครับ เต็มละ ปึ๊บ สำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจที่เติมลมแบบพกพาแบบนี้นะ สามารถใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็พกพาได้นะ สามารถเก็บไว้ใต้เบาะรถได้นะครับ ก็แตะไปดูตะกร้าเหลืองได้นะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ